สวัสดีครับมาพบกับผม Team Review เลยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จัดเครื่องฟอกอากาศมาครับ รุ่นนี้คือรุ่น SHARP นะครับ แต่ ตัวเล็กสุดอะผมก็จำรหัสไม่ได้นะ อะไรนะ FP-J สาม ศูนย์ ที อะไรนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ แต่เต็มๆชื่อเต็มผมก็ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะ อ่า แต่เป็นยี่ห้อ SHARP นะครับ เครื่องฟอกอากาศ ตัวนี้เขามีนี่ด้วยพาสเตอร์คัสมาอะไรมีเฉพาะใน SHARP นะครับนะฮะ รุ่นนี้ โอเค เราก็จะมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เริ่มแรกเราก็จะมาแกะด้านฝาหลังก่อนนะครับ ฝาหลังก็เปิดออกมาเลยครับ ไม่ยากครับ ดึงง่ายๆนี่ฮะ แล้วก็มันจะมีตัวกรองอากาศอยู่ตรงนี้เป็นชั้นกรองอากาศนะ แล้วก็มีพัดลมเนี่ยครับเป็นพัดลมของเขาดูดอากาศผ่านตัวกรอง แล้วปล่อยอากาศบริสุทธิ์มาข้างบนนี้ ตัวข้างบนนี้เป็นตัวปล่อยพัดลมปล่อยอากาศข้างบนนี้ พัดลม ดูดอากาศอยู่นี้ อ่า ตอน ขั้นแรกเลยก็ต้องมาแกะอันนี้ก่อน แกะตัวกรองออกก่อน มันห่อถุงพลาสติกอยู่นะ อย่าไปเปิด อย่าไปเปิดเลยใช้ไปถึงใช้งานเลยไม่ได้นะ ต้องแกะพลาสติกออกก่อน ไม่งั้นมันจะดูด พลาสติก มันจะไม่มีอากาศออกมา โอเค ตัวกรองนี่ก็หาซื้อได้นะครับใน Shopee นะอะไรเงี้ย ก็ไม่แพงนะ นะเขาจะมีตัวลิ้นลิ้นให้ เนี่ยลิ้นดึงออกมาได้ง่ายๆ ลิ้น อ่า แล้วก็ใส่เข้าไป ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็ปิดฝา เดี๋ยวนะ เอาไกลๆนิดนึง มันไม่ มันไม่เห็น อ่า เรียบร้อย ปิดฝาแน่นหนาแล้วก็ หมุนกลับมา เนี่ย ข้างนอกก็จะตรงเนี้ยมันจะเป็นตะแกรง เป็นเหมือนคล้ายรูตะกร้า แล้วก็มีเป็นตะแกรงอีกชั้นหนึ่งด้วยนะ อ่า เป็นแบบตะข่ายเล็กๆเนี่ย เป็นรูเข้าอากาศเสียเข้าไป แล้วปล่อยอากาศดีออกมาข้างบนเนี้ย อ่า เราจะมาดูปุ่มกันดีกว่าครับ เริ่มที่ดูปุ่มกันก่อน หันหน้ากลับขึ้นมา เตรียมปลั๊กไฟไว้ก่อนเนาะ อ่า เสียบปลั๊กไปเลย ปั๊บ อ่า เสียบปลั๊กเรียบร้อย เนี่ย ปุ่มด้านบนเขา ขอขอพลิกนิดนึง เอ่อ จับตรงนี้ดีกว่า อ่า ปลอดภัย เวลา เออ บอกอย่าง เวลา เวลายกถือ เขาจะมีตรงเนี้ยให้เกี่ยว ให้ยกขึ้นได้เนี่ย ยกขึ้นได้ ไม่หนักมาก ประมาณ สามสี่ โล ไม่เยอะ ไม่หนัก อันนี้ปุ่มเขาจะ อันนี้เป็นช่องระบายอากาศออกมานะ อ่า อากาศดีเขาจะออกมาตรงนี้ ส่วนอันนี้ก็เป็นปุ่ม power กดทีนึงก็เปิดเครื่อง อืม ก็อันนี้พอเปิดเครื่องปุ๊บ มันจะ กลายเป็นพัดลมอันหนักสุดเลยนะ อันแรงสุดไม่เป็นไร ไอ้ปุ่มสองคือปุ่ม ไอ้จับไอ้พวกฝุ่นละอองเล็กๆไอ้ ไอออนอะไรเงี้ย เอ่อพลาสมาคลัสเตอร์อะไรเนี่ย กดอันนี้ก็จะไอ้ตัวทำจับฝุ่นก็จะทำงาน อันนี้อันอันนี้ก็จะเป็น เพิ่มความแรงของพัดลมอันนี้แรงสุด กดอ่าอันกลางคือแบบ เบาสุดแล้วก็เป็นเอ่อเวลากลางคืนอะเวลาไฟมันจะดับไปด้วยไม่มีแสงให้เรารบกวนสายตาเวลานอนเนาะ กดอันอันนี้ไฟที่อันที่สอง อันที่สองไฟก็จะติดขึ้นมาเพราะว่า มันก็จะแรงปานกลางนะลมแรงปานกลาง อันที่สามคือแรงสุดอ่า ส่วนส่วน มุมนี้เลยก็จะเป็นตั้งเวลา อันนี้ก็ตั้งเวลามีให้เลือกสองเวลาคือสี่ชั่วโมงกับแปดชั่วโมงนะครับ โอเคครับตามนี้ครับก็ไม่มีอะไรยาก ส่วนใหญ่ผมก็จะ ไม่ต้องอะไรฮะแค่กลางคืนก็พออย่างเดียวให้มันเบาไว้แล้วเราก็ ฮะเปิดไว้ทั้งคืนไม่เป็นไร อ่าเปิดกดอีกทีก็ปิดแค่นี้เองปุ่มมีแค่สี่ปุ่มเองครับไม่ยาก นี่ก็มารีวิวแบบคร่าวๆไม่มีอะไรมาก กับเครื่องฟอกอากาศ SHARP นะครับผมได้จากผมซื้อมาจาก Shopee นะในราคา สองพัน กว่าๆเอง สองพัน ต้นๆอ่ะ เออคือว่ามันก็โอเคนะผมว่ามัน ห้องผมก็ไม่ใหญ่มากประมาณ เอ่อประมาณยี่ไอตัวนี้มันเขาบอกว่าประมาณยี่สิบสาม ตารางเมตรอ่ายี่สิบสามตารางเมตรก็ไม่กว้างมากก็กำลังดีก็พอดีห้องเลยแหละ ห้องนอนอ่ะห้องนอนหลายๆคนอ่ะก็จะประมาณนี้แหละครับ โอเคครับ ก็ในคลิปนี้ก็จะมารีวิวแค่นี้ก่อน ไม่มีอะไรมากไว้คลิปหน้าจะรีวิวอะไรค่อยมาดูกันอีกทีเนาะคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ